ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็มา ทำการ คือข้าวเอาขึ้นมาบนลานเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการตีนะครับ ตีตีเป็นตีคัดเลือก เมล็ดพันธุ์นะครับชุดนี้เห็นไหม คัดเลือกเมล็ดพันธุ์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถเกี่ยวอย่างเงี้ย มันก็จะสูญเสียไปเยอะนะครับอันนี้เรา เราเลือกเมล็ดพันธุ์ขึ้นมา เอาขึ้นมาตีนะครับ ก็เสร็จไปเสร็จไปชุดหนึ่งแล้ว เสร็จไปชุดหนึ่งแล้วคือเมื่อวานนี้ก็เสร็จไปชุดหนึ่งเก็บไปแล้วหนึ่งลาน อันนี้ก็จะเป็น ชุดนี้ก็จะเป็น ข้าวญี่ปุ่นนะครับโคชิฮิคาริ แล้วก็ ที่เห็นตากๆอยู่นี่ก็คือ อันนี้ต้องเน้นหน่อยนะครับอันนี้คือจริงๆปกติคือขึ้นมากองแหละแต่ก็ต้องเอาออกอีกเพราะว่า ต้องให้มันโดนแดดทุกด้านนะครับ เพราะอย่างนั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะตีเมล็ดมันออกนะครับ มันเหนียวมาก ก็ วันนี้ก็น่าจะเสร็จไป บางส่วนนะครับ อันนี้ผมก็ทยอยเอา เอารถแทรกเตอร์นะครับขนขึ้นมาแล้วก็มาตีตีบนลาน แล้วตอนเย็นก็มาคัดเลือกเมล็ด ใส่กระสอบนะครับผม ก็ <coughs> ตอนนี้คือผันตัวมาเป็น เกษตรกรแหละ โดยตรง เนาะก็มีการพัฒนา เปลี่ยนแปลงต่อยอดปรับปรุงนะครับ ว่า เราจะทำอะไรไปบ้างไอ้โซนนี้ก็จะรกไปหน่อย ก็ในส่วนข้างบนจะเป็นพืชไร่นะครับ พืชไร่ทั้งหมดเลย เป็นมันสำปะหลัง แต่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยาวไปนี่ เข้าไปนี่ลึกไปนั่นแล้วก็เป็นสวนไผ่กิมซุงนะครับ แล้วก็ไม้ไผ่ก็สามารถใช้ได้หมดอันนี้ก็ เป็นสวนโกโก้ครับผม นะครับโกโก้ ก็ลูกสุกลูกสุกก็เก็บไปเยอะแล้วครับตอนนี้หมักอยู่ทำ เอ่อหมักทำช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ทำ โกโก้ผง โกโก้ผงไว้ชงดื่มนะครับแล้วก็ส่งร้านนะครับผม นะครับเราก็เดี๋ยว เสร็จจากข้าวเราก็จะมีภารกิจพวกเข้าไปแต่งในสวนโกโก้แต่งกิ่งแต่งอะไรมันนะครับ ให้มันคือโกโก้ลักษณะของเขาคือ แต่งให้มันขึ้นเป็นลำเดียวเป็นต้นเดียว แล้วมันจะออกตามกิ่งตามยอดอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นกิ่งยอดที่แตกออกมาจากโคนต้นอย่างนี้ครับมันจะไม่เป็นลูกเนาะ อันนี้เป็นกลุ่มโกโก้ชุมพรนะครับผม โกโก้ชุมพร อันนี้เนื้อแน่นครับเต็มดีครับอันนี้เป็นปีที่ ต้นนี้เป็นปีที่สองแต่ข้างในจะเป็นปี รุ่นแรก นะครับเดี๋ยวเอาไปนู่น รุ่นแรกรุ่น รุ่นแรกก็กำลังจะออกรุ่นสองก็มี ก็ต่อไปก็อีกเก็บยาวเลยครับ <coughs> อันนี้เรามาแต่งกิ่งแล้วผลสุกก็เริ่มมาแล้วเราก็จะทยอยเก็บไปเรื่อย ส่วนข้างในนะครับข้างในนั้นก็จะเป็นสวนมะพร้าว เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ บ้านแพ้วนะครับที่สั่งมาเป็นต้นเตี้ยครับผม ก็เริ่มออกไปชุดหนึ่งแล้วครับส่วนข้างล่างนู้น เกี่ยวข้าวขึ้นมาข้างล่างลงไปอีกก็จะเป็น เป็นส่วนของทุ่งนานะครับ ก็เรามาถึงขั้นนี้แล้วนะครับผมก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะ ทำมาทั้ง ผ่านงานบริษัทนะครับงานโรงงานงานบริษัทมาหมดแล้วคือ เรียนจบก็ มามีคุณวุฒิในระดับหนึ่งเนาะ <coughs> จากปวส ปวสก็มาปริญญาตรี เป็นวิศวกร ก็อยู่ได้ทำงานอยู่ได้ประมาณสี่ สี่ปีแล้วก็ไปญี่ปุ่นสี่ปีแปดปีผสมกับ โรงงานเดิมด้วยก็เป็นสิบกว่าปีนะประสบการณ์การทำงานก็ อืมมันไม่ตอบโจทย์นะครับ <coughs> คือ เรามาทำอยู่แบบนี้ เราสามารถทำ อะไรได้หลายๆอย่าง ก็ได้ทดลองนะครับปลูกข้าวญี่ปุ่น ก็คัดเมล็ดแล้วก็สีนะครับสีแล้วก็แพ็คส่ง ตามลูกค้าสั่งนะครับ ก็จากที่กลับมาอยู่บ้านได้ประมาณ เอ่อห้าปีจะห้าปีแล้วครับจะห้าปีกว่าๆ ก็ ทุกอย่างตอบโจทย์นะไอ้สระพวกนี้ผมก็ สร้างออกแบบมาตามโมเดลของ ของพื้นที่ทั้งหมด ในห้าสิบไร่นะครับของพื้นที่ทั้งหมดก็ ตรงนี้มีสระหนึ่งตรงข้างบนมีสระกลางจะเป็นประมาณสองไร่นะครับสระลูกหนึ่งสองไร่ผมขุดรวมกันแล้วก็เป็นคลองรอบสวนนะครับ อันนี้ก็คือพัฒนาถ้าว่างก็พัฒนายังไม่มีงานนอกก็ ปกติผมทำเป็น เป็นช่างแอร์ช่างไฟอย่างเงี้ยครับก็ออกสวิตลูกค้าติดตั้งแอร์อย่างเงี้ยครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงช่วงนาข้าวเนาะ ข้างในสวนไผ่ก็ฤดูไผ่ก็ไผ่กิมซุงนี่เขาจะมีหน่อตลอดเพราะว่าผมมีน้ำเติมตลอดนะครับทำระบบน้ำหยดแล้วก็สปริงเกอร์ <coughs> อันนี้หน่อไม้ก็ขายดีครับ กล้วยก็ขายดี และตอนนี้อีกอย่างก็คือผมจะ ปลูกไม้ยืนต้นนะครับไม้ยืนต้นทั้งหมดเพราะว่าผมจะ ทั่วทั้งแปลงก็อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูอีกช่วงหนึ่งทั้งแปลงผมทำเป็นเอ่อเดี๋ยวขายคาร์บอนเครดิตนะครับ ก็เป็นโครงการระยะยาวเนาะเพื่อ เผื่อในวัยเกษียณของเราตอนนี้เรายังหนุ่มยังแน่นยังวัยรุ่นอยู่เราก็ทำไปเรื่อยครับ ก็ตอนนี้ก็มีอะไรท้าทาย เอานี่เอาประสบการณ์เดิมเอาประสบการณ์เดิมมานี่ ประสบการณ์เดิมแต่ก่อนสมัยรุ่นปู่รุ่นย่านะครับพาตีข้าวตีข้าวตีหนึ่งตีสองก็มีแต่ก่อน ตอนนี้ก็ ลองลองรื้อฟื้นการเป็นอาชีพเกษตรกรของพ่อของแม่ การทำนาเรากลับมาดูมาทำอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะเป็น ออกมาในรูปแบบไหนเราจะพัฒนาต่อยอดไปเป็นแบบไหนก็ ก็อาชีพเกษตรกรอย่างเรานะครับจะมามัวนอนตื่นสาย มานอนตื่นสายมานอนโอ้เออยู่ อืม ใช้ชีวิตไปวันๆก็ มันเสีย เปล่าประโยชน์เนาะ อันนี้เราก็มาลงมือทำ มาทำในแบบที่คนอื่น ไม่ทำ แต่ก่อนก็ คิดคิดสนุกคิดก็เหมือนวัยรุ่นทั้งหมดครับ คิดเหมือนวัยรุ่นที่เคยผ่านมา เอ่อ อยากออกไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆไปทำงานไปลองดูบ้าง ผมก็รู้แล้วการทำงานและลองดูมันเป็นยังไง เราก็ได้สัมผัสหลายๆอย่าง คือ ผมรู้สึกดีใจที่ผมสามารถออก ปลีกตัวออกมาก่อนได้ไม่ไปจมปักอยู่ในชีวิต ของเอ่อ การเป็นพนักงานรอคอยเงินเดือน คือมันเสียเวลาชีวิตตรงที่ว่า เราทำงานอยู่ทุกวัน ก็รับเงินเดือนอยู่สิ้นเดือนสิ้นเดือน ไปจนแก่แล้ววะอะไรประมาณนี้ครับแต่พอออกมาแล้วผมก็ได้ลองหลายๆอย่างหนึ่งปลูกองุ่นตอนนี้องุ่นเดี๋ยวผมจะอัปเดตจะพาอัปเดตให้ดู ตอนนี้ก็มีมะม่วงมะม่วงสามฤดูก็เป็นทุกต้นแล้วครับก็ขึ้นทุกต้นแล้ว อยู่ข้างในก็มีอันนี้ก็สามฤดูเล็กเล็กเล็กไปหมด เดี๋ยวเดี๋ยวในโซนอีกข้างโน้นนะครับตรงโซนต้นยูคาเห็นไหมเป็นระหว่างเขตแดนแล้วก็ กล้วยเยอะๆ ฝั่งโน้น ก็ มีสวนมีสวนกล้วยหอมอีกอยู่ที่ ฝั่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของของหมู่บ้านนะครับอยู่ฝั่งโน้น เป็นเป็นที่ที่สวนของพ่อของแม่ ก็ติดกับหมู่บ้านนะครับฝั่งนั้นอันนี้ก็คือเป็นที่นาที่ไร่นะครับ ก็หลักๆก็ผมจะอยู่โซนนี้ ออกมาอยู่พื้นที่นาที่ไร่ครับมันบรรยากาศมัน มัน มัน สดชื่นอะบอกไม่ถูกไม่เหมือนแต่ก่อนทำงานต้องตื่นตีสี่ตีห้าแล้วเตรียมไปทำงานซื้อกับข้งกับข้าวอะไรเตรียมกับข้าวไปกินข้าว ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่ผมได้ก้าวเดินออกมาจาก ชีวิต พนักงานบริษัท เนาะ เอ่อ ก็ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้ไปเจอโลกใหม่ๆนะครับตอนที่ทำงาน ก็ได้ไปต่างประเทศบ้าง ก็อืม เจอทุกทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วในประสบการณ์ชีวิตเนาะ มันจะมรสุมอะไรก็ช่างก็เจอมาหมดแล้วอยู่ที่ว่าตอนนี้ เราจะทำอะไรแล้วก็ตั้งหลักทำยังไงในเมื่อเรามาแบบนี้แล้วเราก็ต้องพัฒนาและต่อยอด ให้มันสะดวกสบายกว่า ที่เป็นมาแต่ก่อนนะครับผมก็ อันนี้เรามองเราก็เออ ตีข้าวตีทำไมตีในแบบ ของคนรุ่นเก่าสมัยเก่าๆอย่างเงี้ย อืม มันมันมีอะไรที่ ของเก่าๆมันมีอะไรที่แบบ สามารถอนุรักษ์ไว้ได้แล้วก็มันเป็นประโยชน์มาก บางสิ่งบางอย่างที่มันสะดวกง่ายและสบายมันก็ เออข้าวผมก็เกี่ยวนะรถเกี่ยวก็เกี่ยว แต่ในส่วนนี้เราจะเป็นข้าวปลูกแล้วก็คัดเมล็ดพันธุ์ขายนะครับ คัดเมล็ดพันธุ์กับข้าวปลูกเนี่ยสำคัญนะครับที่จะต้องส่งไปถึงลูกค้าแพ็คไปถึงลูกค้า ว่า เมล็ดพันธุ์ที่เราส่งไปเนี่ยอย่างข้าวญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเกิด อัตราการงอกเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็น อันนี้ของข้าวเป็นข้าวข้าวนาปังนะครับเป็นกอขอ ก็อายุอายุร้อยวันนะครับส่วนไอ้นี้ข้าวญี่ปุ่นก็อายุแค่ประมาณ เกือบเกือบเก้าสิบวันนะครับเก็บเกี่ยวเป็นข้าวอายุสั้นนะครับไม่ไวต่อแสงก็สามารถทำได้ ส่วนโกโก้ตอนนี้ ที่มีอยู่ก็ ไม่กี่ไม่กี่ร้อยต้นนะครับเข้าไปข้างในอีก ไม่กี่ร้อยต้น ก็ถามว่าสามารถทำได้เป็นตันๆไหม ปีที่สามที่สี่ของรุ่นต่อๆไปมันก็จะทำได้ครับแต่รุ่นแรกๆมันก็ตอนนี้ก็เริ่มสร้างสร้างผลขึ้นมาเรื่อยๆจากที่เราทำอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ ก็รู้สึกว่าต้นสมบูรณ์ขึ้นนะครับดินไม่แข็งดินร่วนซุยแล้วก็มีน้ำเติม โกโก้มันก็เป็นโจทย์อีกแบบหนึ่งเหมือนกันช็อกโกแลตผมก็ทำได้แล้ว ส่วนผงโกโก้ผมยังไม่ทำเพราะว่ามันมีขั้นตอนที่ต้องใช้เครื่องจักรนะครับต้องลงทุนเยอะ ส่วนโกโก้ผม มีกระบวนการของผมอยู่แล้ว ทำได้เป็นช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขายผลสุกนะครับแล้วก็เป็นต้นพันธุ์ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เกษตรกรไม่ใช่มือใหม่หรอกครับมือเก่ามาตั้งนานแล้วแต่แค่วางมือไป ไปลองไปทำงานดูเฉยๆตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วพาทำเกษตรกรโอเคครับเดี๋ยวเรามา เจอกันในคลิปหน้า